สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผม NattoGames นะครับผมโอเควันนี้ก็อยู่ในเกมของ Minecraft Medieval นะครับผมใน part ที่2นะครับ ก็ ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับก็ ไปรับชมกันได้เลยนะครับก็หลังจาก part ที่แล้วนะครับผมเราก็ได้จะเจอหมู่บ้านนะครับก็ part เนี้ยผม จะไปขุดเหมืองนะ ก็ก่อนหน้านี้ผมอัดไปแล้วนะครับผมก็ไปมันใช้ไม่ได้นะฮะก็ต้องมาอัดใหม่ ประมาณนี้นะฮะก็ ผมก็ค้นพบวิธีการเอา wax ให้มันกลายเป็น copper ธรรมดาได้แล้วนะครับ ก็มันต้องใช้ขวานนะ part ที่แล้วเราไปใช้ pickaxe อ้าวเดี๋ยวนะ กลายเป็นอะไรเนี่ย exposer เอ้าหรือว่ามันยังไม่ได้หรือมันต้องอีกทีหนึ่งแสดงว่าต้องทำอีกรอบหนึ่งนะครับ ต้องขัดเงา กลายเป็น block of copper ของแท้แล้วโอเค ก็ copper เนี่ยผมจะเอามาทำเป็นชุดเกราะนะครับ ควบคุมนิดนึงเพราะว่ามอนเนี่ยมันโหดมากนะครับ ซอมบี้นี่เลือด30นะที่ผมไปตายมันเนี่ย ไม่ใช่ขี้ๆนะครับ เหลือแค่3อัน ก็แล้วใส่ไปก่อน ว้าว เติมน้ำไปน้ำผมก็อยู่ในถ้ำแล้วนะไม่รู้จะ respawn ตอนไหน โอเค ทำโล่ก่อน นี่เหล็กเดี๋ยวผมจะทำเป็น pickaxe เหล็กนะ เดี๋ยว นะ ทำเป็นโล่ก็ อย่างนี้ ที่เหลือก็เก็บไปด้วยนะ เฮชิว ชิวโอเค 2 hour 30บวก โม่บวก max HP ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย แล้วเดี๋ยวเราทำ pickaxe เหล็กไปสักอันหนึ่งนะ
A few moments later.
ตรงนี้มันเป็นอะไรวะเนี่ย อ๋อมันเป็นที่เกิดมอนนะ mod ที่แล้วเรามี night vision ไหมเลยแบบไม่ต้องมากังวลเรื่องอะไรแบบนี้นะ นี่เราก็ต้องมากังวลนิดนึงนะครับ ได้อะไรอ่ะ จะใช้ นี่ขุดไม่ได้นะ โอเคมันระเบิดด้วยอ่ะผมกลัวนะขอขุดไกลๆหน่อยแล้วกัน โอเค มันคือแร่อะไรผมไม่รู้นะ เฮ้ยหนาว ถือท็อชหายหนาวปะวะ ถือไม่น่าหายต้องวาง มันน่าจะกลางคืนแล้วผมเลยหนาวนะ แล้วหิวด้วย เอาชิบหาย โอเค ดื่มน้ำสักอึกนะฮะดูดิ ใครจะไหวไม่ใช่ลาพิษนี่หว่าแร่ใหม่ โอเค ผมอาจจะขี้โกงนิดนึงนะ โอ้ย พี่ชาย ใจกระเฟ้อเกินอุ้ย เดี๋ยวกดตัว F โอ้ยชีวิต ไม่ได้จริง ทำทอชมาเพิ่มนิดนึงนะครับ เฮ้ย โอ้โหขุดขึ้นไปดีกว่าขวดเลยล่ะ ขุดขึ้นไปนิดนึง โอ้โห ขุดตรงไปอีกหน่อยก็ไอ้นี่ละ ขุดดิ่งแล้วกันแม่งวาย100 กว่าแล้วนะเฮ้ย โอ้โห ดีเลยมาถึงหมู่บ้านเลยนะ home เราอยู่ฝั่งนู้น คนละมันน่าจะหมู่บ้านเดียวกันนะแต่ผมยังสำรวจมาไม่ถึงตรงนี้เลยนะ โอ้หิวแล้ว หิวแล้วแต่ไม่มีอะไรกินเลยนะครับ มีเบอร์รี่หน้าบ้าน อันนี้ก็เป็น roommate เรานะครับชื่อ เนี่ยโคตรยาวเลย เป็น librarian ด้วยนะครับ สะท้อน3เมื่อกี้ผมเห็นไม่ผิดใช่ไหมสะท้อน3บ้ามาก อันนี้ก็ไป โอเค จริงๆเนี่ย เราอยากใส่อันนี้มากกว่านะ อันเนี้ยก็โอเค <coughs> ดูแล้วท้องรู้แล้ว มันหิวนะเข้าใจได้ โอเค เก็บของก่อนแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวมากิน เบอร์รี่ แม่งขึ้นทีละนิดทีละหน่อย โอเค ตรงนั้นทองมันอะ หรือจะเป็นบอนส์ สีมันไม่เหมือน copper นะ hot sun อะไรเนี่ย ฮะ อุ้ยอุ้ย อะไรปะ โอ้ ว้าว ก็ยังไปโดน <laughs> อยากรู้ไงว่ามันคืออะไร เออ ชีสตัวเปียกละตัวเปียก <laughs> ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับก็เจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย